ประชากรของอำเภอเวยซานแห่งนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวฮั่น อีกกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆ ในจำนวนนั้นชนชาติอีคือกลุ่มชนที่มีประชากรมากที่สุด ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจีนจึงจัดตั้งอำเภอเวยซานขึ้นเป็นเขตปกครองตนเองชนชาติอี อันเป็นเขตปกครองตนเองหนึ่งในหลายๆแห่งของชาวอีที่อยู่ในมณฑลยูนนาน
呀呀，花色花，国际大为挂戏票，不辞劳苦为人民，钱都没，
ชาวอีคือชนกลุ่มน้อยที่มีประชากรมากที่สุด
为生月着想，
ในจำนวน ยี่สิบสี่ ชนกลุ่มน้อยทั่วมณฑลยูนนาน
人们那你关系了
ใช้ชีวิตตามรูปแบบของตนเอง
来还要，
ที่ไม่นิยมพักอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่
白纸票有母女啊。
หากยังดำเนินตามรอยบรรพชนที่มักตั้งบ้านเรือนอยู่รวมกัน
西就是规避个有
เป็นกลุ่มชุมชน
钱的么？
ในบริเวณที่ราบสูงและเขตภูเขา
啊那做啊那咿哟，卡菜么卡葡萄菜嘛，哦
ครั้งหนึ่งเคยมีความเชื่อกันว่าสินุโลผู้ก่อตั้งอาณาจักรน่านเจ้าอันยิ่งใหญ่
三月落啦，
คือบรรพบุรุษแห่งชนชาติไทย
呀你莫个嘛落啦，干嘛人那
ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ณดินแดนแห่งนี้
我的消息个，三四万三托媳妇嘛，哦
แต่แท้ที่จริงแล้ว
三月落
บันทึกประวัติศาสตร์บอกให้เราทราบว่า
啦。初一早起嘛落
สินุโลคือชาวอูหมาน
啦，就出门那个的消息
ชนเผ่าดั้งเดิมอันเป็นบรรพชนของชาวอีผู้ครอบครองดินแดนที่ราบสูงแห่งยูนนาน
个。你要出门带你去嘛，哦
นับแต่อดีตกาล
三月落啦，孤孤单单嘛落啦，就在家里嘛过的消息个。
ตราบจนปัจจุบัน
只有卡菜带扫嘛，哦
เผ่าพันธุ์ซึ่งนับถือสินุโลเป็นบรรพชนผู้เกรียงไกรเหล่านี้
三月落啦，哪有出门嘛落
ยังดำเนินชีวิตดังเช่นเก่าก่อนไม่เปลี่ยนแปลง
啦，带婆娘那过的消息个。
กับการประกอบอาชีพทางการเกษตรที่ปลูกข้าวเป็นหลัก
为你小妹插下一把斩嘛，哦
โดยอาศัยที่ราบตามเชิงเขาเป็นพื้นที่สำหรับการเพาะปลูก
三月落啦，不去两年嘛落啦，花不起那里罗拉罗里拉。
การเกษตรกรรมส่วนใหญ่ยังยึดถือระบบแบบพื้นฐานที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยเข้ามาช่วยมากนัก แรงงานคนจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะขาดเสียไม่ได้ บ้านเรือนซึ่งเรียงรายอยู่ตามเชิงเขา มีรูปร่างไม่แตกต่างไปจากของชาวฮั่นทั่วไป ส่วนใหญ่ไม่มีการต่อเติมหรือตกแต่งบ้านให้มีลักษณะสวยงามแต่อย่างใด นอกจากเป็นบ้านสำหรับอยู่อาศัยเท่านั้น บางแห่งสร้างบ้านเป็นขั้นบันไดอยู่ตามเชิงเขา รูปทรงเหมือนกล่องสี่เหลี่ยม มีหลังคาบ้านเป็นพื้นราบ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์สำหรับการตากพืชพันธุ์ต่างๆและประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันอื่นๆกรรมวิธีในการสร้างบ้านของชาวอีไม่ใคร่จะยุ่งยากมากนัก วัสดุส่วนหนึ่งได้มาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคือฟางที่สับเป็นชิ้นเล็กนำไปคลุกเคล้ากับดิน เป็นส่วนผสมสำหรับการทำดินกี่หรืออิฐไม่เผาไฟ ซึ่งชาวอีใช้ในการก่อผนังบ้านเป็นส่วนใหญ่วัฒนธรรมของชาวอียึดถือเคารพบรรพชนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะสินุโลที่ชาวอียกย่องให้เป็นบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งกลุ่มชน ในขณะเดียวกันชาวอียังรับเอาลัทธิความเชื่อตามแบบชาวฮั่นที่นับถือเทพเจ้าต่างๆ ที่ประตูบ้านชาวอีจึงมีรูปวาดเทพเจ้ากวนอูซึ่งชาวจีนนับถือ ติดอยู่เป็นเครื่องคุ้มกันภัยอันตรายบริเวณอันสงบแห่งนี้คือวัดหลงหวีถูซัน วัดของชาวอีนับแต่สมัยน่านเจ้า ตั้งตระหง่านอยู่เหนือหมู่บ้านหลงหวีในอำเภอเวยซาน เป็นวัดลัทธิเต๋าอันเป็นที่เคารพของชาวอีทั่วไป ด้วยเป็นวัดเก่าแก่ อีกทั้งยังตั้งอยู่ในบริเวณซึ่งเคยเป็นดินแดนเมื่อแรกเริ่มก่อตั้งอาณาจักรน่านเจ้า ความสำคัญรวมกับแรงศรัทธาของผู้คนทำให้วัดเต๋าแห่งนี้ดูสง่าสวยงามยิ่งกว่าบ้านเรือนของชาวอีมากมายนัก ถึงกระนั้น ชาวอีก็มีวัฒนธรรมอันงดงามเฉพาะตน ที่สามารถบ่งบอกลักษณะของกลุ่มชนได้อย่างชัดเจน นั่นคือเครื่องแต่งกายของผู้หญิงชาวอี ในขณะที่ผู้ชายได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการแต่งกายของตนไปแล้ว แต่ผู้หญิงยังสวมใส่เสื้อผ้าประจำชนเผ่าที่เย็บปักด้วยลวดลายและสีสันสดใส อีกทั้งยังนิยมใช้เครื่องเงินประดับประดาอาภรณ์ส่วนต่างๆ แผ่นผ้ารูปวงกลมที่กลางหลังนี้ เคยใช้เป็นที่รองรับเวลาแบกหามสิ่งของ แต่เดี๋ยวนี้ได้กลายเป็นเครื่องตกแต่งร่างกายส่วนหนึ่งไปเสียแล้ว วัฒนธรรมการแต่งกายของชาวอีไม่ได้มีรูปลักษณ์เพียงเท่านี้ ด้วยในกลุ่มชนชาวอียังแตกแขนงออกเป็นเผ่าพันธุ์ย่อยอีกกว่า ยี่สิบห้า เผ่า ซึ่งล้วนมีลักษณะเฉพาะของตนต่างกันไป ห่างจากคุนหมิงเมืองศูนย์กลางของมณฑลยูนนานไปราวหนึ่งร้อยกิโลเมตรเศษ ปรากฏภาพธรรมชาติอันชวนพิศวงกับภูหินผาใหญ่น้อย ตั้งตระหง่านทอดตัวเรียงรายแน่นขนัดราวป่าทึบ ชาวมณฑลยูนนานจึงเรียกสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแห่งนี้ว่าป่าหิน ลมฝนที่ค่อยๆกัดกร่อนเป็นเวลานับล้านปี ได้สร้างงานประติมากรรมทางธรรมชาติแห่งนี้เป็นรูปร่างต่างๆกัน ตามแต่จินตนาการของใครจะคิดฝัน รอบๆป่าหินอันกว้างใหญ่นี้ คือถิ่นอาศัยของกลุ่มชนชาวอีเผ่าหนึ่ง ซึ่งมีวัฒนธรรมเฉพาะตน นามแห่งเผ่าพันธุ์เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในชื่อชาวอีซาหนี วิถีแห่งเผ่าพันธุ์ชาวซาหนีดำเนินไปตามครรลองชนพื้นบ้านอันสงบ เฉกเช่นชีวิตชาวอีทั่วไป หากสิ่งซึ่งสามารถบ่งบอกความเป็นชนชาวซาหนีได้เด่นชัดก็คือการแต่งกายของผู้หญิง การแบ่งแยกสีสันเสื้อผ้าระหว่างหญิงสาวกับผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ยังเห็นได้ชัด อาภรณ์ของหญิงสาวจึงดูสดใสงดงามกว่า ข้อแตกต่างอีกประการคือหมวกสำหรับหญิงสาวจะมีแถบสีคาดหลายแถบ ประดับด้วยพลอยและเงิน มีแผ่นรูปสามเหลี่ยมติดที่หมวกทั้งสองด้าน ส่วนของผู้ใหญ่จะมีแถบสีน้อยกว่าไม่ประดับพลอยและเงินรวมทั้งไม่มีแผ่นสามเหลี่ยม บนวิถีชีวิตสามัญพื้นบ้านของชาวซาหนียังปรากฏวัฒนธรรมซึ่งสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนแห่งจิตใจผู้คนเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี เสียงหลูเซิงก้องกังวานทั่วศาลเจ้า ที่ซึ่งชาวอียังใช้รวมเป็นที่ประชุมและประกอบกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน หญิงชายชาวอีมาพร้อมกันณที่นี้เพื่อร่วมกันซักซ้อมการเต้นรำประจำเผ่า อันเป็นการเฉลิมฉลองเมื่อย่างเข้าสู่วันขึ้นปีใหม่ การซ้อมเต้นป่าเกอเริ่มขึ้นอีกครั้งอย่างแข็งขัน สำหรับชาวอีนี่คือการน้อมรับปีใหม่วันใหม่ด้วยความสดใสสนุกสนาน บนวิถีแห่งประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งย้ำเตือนให้เรารู้ว่า ลมหายใจแห่งเผ่าพันธุ์นั้นยังไม่จางหายไป ยามเช้า พวกเขาเหล่านี้เฝ้ารอคอยเรือที่กำลังจะเข้าเทียบท่า กระทั่งเรือโดยสารซึ่งแล่นข้ามทะเลสาบเอ๋อไห่ได้มาถึง กิจวัตรของคนเข็นรถรับจ้างก็เริ่มขึ้น ทันทีที่ไปถึงเรือต่างก็ฉวยคว้าหาพืชผักของแม่ค้าแบกขึ้นหลังไปสู่ฝั่ง ชีวิตที่โลดแล่นอยู่ณที่นี้ คือส่วนหนึ่งของวิถีแห่งชนชาวไป ชนกลุ่มน้อยในมณฑลยูนนาน ผู้มีความผูกพันกับดินแดนแห่งนี้มาเนิ่นนาน บนเส้นทางสายอดีต ชาวไปคือกลุ่มชนอันยิ่งใหญ่ผู้ก่อตั้งอาณาจักรต้าหลี สืบต่อจากอาณาจักรน่านเจ้า ปัจจุบัน ชีวิตสามัญของชาวไปดำเนินอยู่ร่วมกันภายในเขตปกครองตนเองชาวไปแห่งต้าหลี ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเซี่ยกวาน จิตวิญญาณของผู้คน ดำรงอยู่ด้วยความผูกพันอันแน่นแฟ้นกับดินแดนแห่งนี้ บนศูนย์กลางอาณาจักรเก่าแก่เช่นทะเลสาบเอ๋อไห่ จึงมีเรือใบของชาวไปใช้เป็นเส้นทางเพื่อการดำรงชีพแล่นข้ามจากหมู่บ้านมาสู่เมือง ทุกวันในตอนเช้าเรือใบลำเล็กหลายสิบลำ จะทยอยเข้าเทียบฝั่งแม่น้ำซีเอ๋อซึ่งแยกออกมาจากทะเลสาบเอ๋อไห่ สินค้าที่บรรทุกมาเต็มลำเรือคือหินและทราย ชาวไปจะลำเลียงไปรวมกันบนฝั่งริมแม่น้ำเพื่อขายต่อให้แก่ผู้รับเหมาก่อสร้าง เป็นภารกิจอันเหนื่อยยากซึ่งต้องใช้แรงกายทุ่มเทไปไม่ใช่น้อย หากค่าตอบแทนที่ได้รับนั้นก็ดูจะเพียงพอกับความเหน็ดเหนื่อยของพวกเขาเหล่านี้ บนถนนใจกลางหมู่บ้านซาชุนแห่งนี้ เต็มไปด้วยผู้คนทั้งยังดารดาษไปด้วยพืชพันธุ์จากการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร ชาวบ้านนิยมนำพืชที่เก็บเกี่ยวได้มาผึ่งกระจายไว้ทั่วถนน อาศัยพาหนะต่างๆซึ่งแล่นผ่านไปมาบดทับให้เมล็ดพันธุ์เช่นถั่วและข้าวแตกออกมาอย่างง่ายดาย ในหมู่บ้านซาชุนมีเกษตรกรอยู่หลายครอบครัวด้วยกัน ทว่านี่ยังไม่ใช่อาชีพหลักที่สำคัญของหมู่บ้านชาวไปแห่งนี้ ตัวหมู่บ้านตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลสาบเอ๋อไห่ แหล่งทรัพยากรทางน้ำอันอุดมสมบูรณ์ของต้าหลี ส่งผลให้ชาวไปแห่งซาชุนประกอบอาชีพประมงน้ำจืดเป็นส่วนใหญ่ นับเป็นเวลาหลายชั่วอายุคน การทำประมงสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าอาชีพเกษตรกรรม บ้านเรือนและความเป็นอยู่ของชาวประมงในหมู่บ้าน จึงมักดูภูมิฐานและสะดวกสบายกว่ากลุ่มเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ อาชีพประมงในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นปู่ถึงลูกหลานที่กระทำต่อกันมาไม่ขาดสาย วิถีชีวิตและรูปแบบวิธีการจับปลาในวันนี้ คือสิ่งที่บรรพชนเคยถือปฏิบัติมาช้านาน สุยเหล่ายาที่ชาวไปเรียกกัน คือนกในตระกูลนกกาน้ำที่มีความสัมพันธ์กับการทำประมงของชาวไปณที่นี้ บรรพบุรุษแห่งหมู่บ้านซาชุนได้สังเกตเห็นความสามารถในการจับสัตว์น้ำของนกกาน้ำ จึงเฝ้าเลี้ยงดูกระทั่งนกมีอายุหกเดือน อันเป็นช่วงที่นกเริ่มออกจับปลาได้
快学到这里，这毛驴子爬起。
อุปกรณ์เพียงอย่างเดียวที่จำเป็นต้องใช้ ก็คือเชือกสำหรับมัดคอนกคอให้กระชับเพื่อบังคับไม่ให้นกกลืนปลาที่จับได้ ความแม่นยำในการจับปลาขณะดำดิ่งสู่ห้วงน้ำ เป็นความสามารถและพรสวรรค์ของนกกาน้ำ อันเอื้อประโยชน์ต่อชาวประมงเป็นอย่างดี และคราใดที่นกจับได้ปลาใหญ่ก็จะได้รับอาหารคือปลาตัวเล็กเป็นรางวัล ทุกวันนี้ชาวประมงต้องซื้อนกมาเลี้ยงในราคาตัวละกว่าหกร้อยหยวน แต่ก็โดยอาศัยความสามารถของสุยเหล่ายาหรือนกกาน้ำเหล่านี้เอง ที่ช่วยโอบอุ้มฐานะความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขา วิถีที่ดำเนินอยู่นี้ จึงเป็นมรดกเก่าแก่ล้ำค่าที่ชาวประมงแห่งหมู่บ้านซาชุนปฏิบัติสืบต่อมาชั่วลูกชั่วหลาน เป็นครรลองชีวิตชาวไปซึ่งโลดแล่นเคียงคู่ทะเลสาบอันกว้างใหญ่แห่งนี้